สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอยู่ในเกม Minecraft อยู่แล้วครับผมจะสอนทำให้หน้าจออย่างนี้ครับมันเหมือนใน Minecraft ในคอมนะครับหรือเรียกว่า Minecraft PC นั่นเองนะครับ ก็อันนี้นะครับดูครับ มันไม่เหมือนในคอมเป็นสกตีดเดียวฮะ ดูสิครับมันเหมือนในคอมนะครับ ไม่เลยครับสกตีดนะฮะ ดูสิครับมันไม่เหมือนเลยครับแต่ผมจะทำให้มันเหมือนให้ดูนะ โดยการ อันนี้ไม่รู้ว่ามีใน Android หรือ iOS ไหมนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะเครื่องน้องของผมมันเป็นแบบ iOS แล้วมันไม่มีนะครับ ก็ ช่างมันละกันนะฮะ ดูครับให้กดไปที่ปุ่มหน้าอย่างนี้นะฮะ ให้กด setting แล้วก็เลื่อนลงมาให้ดูคำว่าวิดีโอ แล้วก็เลื่อนลงมา แล้วก็ให้ดูคำว่า UI Profile นะครับ Profile นะครับ มี Pocket กับ Classic นะฮะ ซึ่งถ้ามันเห็นเป็น Pocket นะครับ มันจะเป็นแบบ Minecraft Pocket Edition อย่างนี้นะฮะ อย่างนี้แหละนะครับ แต่ถ้าเราแบบว่า แป๊บนึงนะครับ โอเคมากันต่อเลยครับ ก็ตรงนี้ครับให้เป็นคลาสสิกคลาสสิกนะฮะ เปลี่ยนเป็นคลาสสิกครับ มันจะ กลายเป็นอย่างนี้ทันทีครับ แน่ อ้าวอ้าวอ้าวนะฮะ แน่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  แน่นะฮะ มี เขาบอกจริงๆนะครับว่า อย่างนี้ดูครับ ถ้าไม่เชื่อจริงๆมันไม่ใช่ของปลอมฮะ แป๊บ หนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะนี่ครับ ทดสอบ นี่ของจริงเลยนะครับแล้วก็ต่อไปเป็นอย่างนี้แน่ของจริงครับ เนี่ย ของอันนี้ ครับอันนี้ไม่เกี่ยวครับผม ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับ แต่ในคอมก็ไม่มีครับแต่ในโทรศัพท์ไม่เชื่อเลย อันนี้ครับแน่นะฮะ แล้วก็อันนี้ครับ Lorry Stand ก็เหมือนกันนะครับ 100% นะฮะ แล้วก็ Ender Chest เหมือนกันเป๊ะเลยครับนี่ก็เหมือนโคตรๆนะครับก็ จะทดสอบว่าจริงไหมนะฮะมันต้องพิสูจน์อยู่ ตรง ไหนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นโหมดเอาชีวิตรอด ดู โหมดเอาชีวิตรอด นะ ก็หัวใจก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะ แต่สิ่งที่ มันแบบ จริงๆนะ พอมันเป็นเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่มันเป็นแค่อย่างนี้ครับแค่ 90% เท่านั้นนะ แค่ 90% นะแต่ว่าเพราะว่าหัวใจมันไม่ 90% ไง ก็เลยแบบ มันก็ไม่ 90% นะแล้วถือว่าดีอยู่นะครับ ก็โอเคนะคะตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยครับว่าอย่างนู้นอย่างนี้ชอบนู้นชอบนี้ นะฮะคลิปหน้าจะมาสอนสร้างตู้ล่องหนกันนะครับบ๊ายบาย